อ๋อไม่เกินทุ่ม
ครับถ้าวันธรรมดานะ
เอาจากลังเอาลังเดียวก่อนเนาะ ยาย
นี่ซื้อแฟรนไชส์มาหรือทำเองครับ
เป็น2 ชิ้นนะตัวนะ อันนี้มันติ๊กแท็กหน่อยนึง
ไปแปลกๆเดี๋ยวหลง อันนี้เป็นอะไรนะครับมะพริกเผา มีวันหยุดไหมครับเนี่ย หยุด
วันเสาร์ครับ
หยุดวันเสาร์แล้วครับ
นี่ แต่นึกว่าเราเอากระติกเรากลับบ้านแล้วเนี่ย น้ำเงิน
เพื่อนๆอยู่ช่องชาวชาแนลครับผมวันนี้อยู่เนี่ยฮะโรตีโอ่งทิพวรรณสมุทรปราการนะมาดูว่าเป็นไงบ้างเรามาอัปเดตกันหน่อยได้ยินชื่อมานานแล้วเพิ่งมาครั้งแรกครับผมมาดูว่าไปเลยไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีนะ
ชาวชาว Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนที่จะตั้งพี่ยาวกับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
จะดังระเบิด
เพราะว่าชาวชาวนี่มาเนี่ย
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณบ่าย เที่ยงครึ่งบ่ายเที่ยงครึ่งบ่ายโมงครับเริ่มเปิดแล้ว
เปิดแล้ว ถึงประมาณเลิกก็5 โมงเย็นเลิกยัง
5 โมงเย็นไม่ครับ ประมาณถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์อะประมาณ5 โมง5 โมงก็หมดแล้วแต่ถ้าวันธรรมดานี่ประมาณ ไม่เกินทุ่มครึ่ง
ไม่เกินทุ่ม
ครับถ้าวันธรรมดานะ
เอาจากตั้งเลยตั้งตรงไหนได้ค่อยเคลียร์ เอาจากลังเอาลังเดียวก่อนเนาะ ยาย
นี่ซื้อแฟรนไชส์มาหรือทำเองครับ เป็นแฟรนไชส์
อันนี้ของทำเอง
ทำเอง
ไม่มีเป็นไชส์
ไม่เป็นแฟรนไชส์
ใส่เครื่องเทศกับอะไรนะครับพริกเผาอะไรใน
พริกเผาอะไรปูอัดปะ
พริกเผาปูอัดชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
เลยกี่ขวดไม่รู้น้ำโค้กเรา
ไม่รู้
ช่วง4 โมงเนี่ยแหละเริ่มวุ่นวายแล้วครับ
อ๋อเด็กเด็กเลิกใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกค้ากลุ่มหลักคือเป็นเด็กนักเรียนหรือว่าไงครับ
ทั่วไป
ทั่วไป อันนี้เป็นอะไรนะไก่อะไรนะไก่สไปซี่เหรอไก่อะไรนะลืมชื่อ
เดี๋ยวเครื่องเทศอ่ะ
ไก่เครื่องเทศ
เหรอ นารานารา
อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
35ค่ะ
35ชิ้นใหญ่มากเลย
พี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
นิดหน่อยครับ แต่วันนี้ถ่ายเล่นๆไม่ได้กล้องไม่ได้อุปกรณ์มา
เข้ามาทำธุระเหรอคะเนี่ย
มาสำโรงก็เลยขับรถเลยเข้ามานิดนึง
อ๋อ
ไม่แน่ใจเปิดใน map มันไม่บอกว่าเปิดกี่โมงไงก็เลยโทรไปถามเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
เป็นช่องเล็กๆครับทำสนุกสนุก
อันนี้มันซิกแซกหน่อยนึง
ไปแปลกๆเดี๋ยวหลง อันนี้เป็นอะไรนะครับมะพริกเผาเลยนะ
พี่ขาวปูอัดจ้ะ
มะพริกเผาปูอัดครับ นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
35
35 บาทนะ มีวันหยุดไหมครับเนี่ย หยุด
วันเสาร์ครับ
หยุดวันเสาร์แล้วครับ
อืม ผมนึกว่าเราเอากระติกเรากลับบ้านแล้วเนี่ย น้ำเงิน
ยัง
เรียบร้อย เขียนรายละเอียดบอกด้วยนะ
หรือไม่ถึง10ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เนี่ยเพื่อนก็มีหน้านี้ เพื่อนร้านวีโรตีโอ่ง แอนเคบับนะอยู่ที่พวันสมุทรปราการนะครับ นี่มีหลายแบบนะมีอย่างหวานอย่างคาวนะ อย่างหวานมีเนยนมน้ำตาลเนยนม น้ำตาลอ้อย โอวัลตินเนี่ยไข่เนี่ยฮะช็อกโกแลตกล้วย มีหลายแบบแยมสตรอเบอรี่ลูกเกด ข้าวโพดลูกเกดน้ำผึ้งนี่ฮะ ถ้าแบบคาวก็มีนี่ฮอทดอก ราคาตามป้ายเลยนะฮอทดอกไก่ พริกเผาไก่หยองเผาปูอัด เนี่ยกับทูน่า มีพิซซ่าโลฮอทดอกปูอัดนะเพื่อน มีหลายๆแบบราคาน่ารักนะราคาไม่แพง สนใจก็นี่เบอร์โทรเบอร์เขาอยู่นี่ 0979973656 อยู่กลางซอยทิพวรรณเพื่อนมาง่ายๆเปิด map มาดีกว่าชัวร์ๆเข้ามาเดี๋ยวหลงแต่ถ้าเปิด map มาก็น่าจะถึงเลย
โทรตามเบอร์ก็ได้ครับ
นะครับ
โทรตามเบอร์มาเลยก็ได้
อ๋อได้ครับ
โทรสามารถโทรมาสั่งไว้ก่อนได้
ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โชแวงได้มาแล้ว <coughs> นี่ครับวีโรตีโอ่งเพื่อนๆ อันนี้เป็นไก่เครื่องเทศนะ35 บาทเขาเยอะนะหนักอึกเลยเนี่ยเดี๋ยวลองชิมดูเป็นไงนะ เนี่ย ดูแป้งก่อน แป้งเขา ก็นุ่มนะ มีความด้านๆบ้างนิดหน่อย โรตีโอ่งเพื่อนมาดู ไส้อย่างแน่นอักเลยเนี่ย ดูเลย ชิมกัน มีความเผ็ดๆแบบนิดนึง ไม่รู้เป็นอะไร ไม่แน่ใจ กลิ่นหอมเครื่องเทศหอมมากเลย คุ้มค่ามากๆเลยผมว่านะ หอม เปิดให้ดูก่อน เห็นป่ะ เพื่อน35 บาทโคตรคุ้มมาว่าง่าย อยู่ซอยทิพวรรณเทพารักษ์สมุทรปราการเพื่อน ว่างลองแวะเข้าไปชิมกันดูนะเราว่าอร่อยนะ ดีเลยถ้าอยู่ใกล้ๆจะซื้อไปบ่อยๆเลยเนี่ย ถ้ามาไปตามงานใหญ่ๆพวกงานที่ มีตระกูลเคบับตระกูลพวกนี้นะ อันนึงประมาณ80 90 35 บาทเอง โคตรคุ้มเอาไว้ไง ยอดเยี่ยมเลย ราคาคุณภาพโอเค ผ่านเลยบายเลยขอบคุณครับ